เรื่อง สัปเหร่อข่มขืนศพ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องผีลี้ลับ ก่อนอื่นท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องผีลี้ลับด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ เรื่องเล่าจะเป็นอย่างไร และจะมีความน่ากลัวระดับไหน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ควันธูปที่โชยออกมาจากศาลาพักศพหลังนั้น แลเห็นเป็นเส้นสีขาวทอดยาว ราวกับจะเอ่ยคำร่ำลาบรรดาญาติมิตร ก่อนที่จะสลายตัวสิ้นไปในอากาศธาตุ ดูไม่ต่างอันใดกับชีวิตคนที่แสนสั้น เพียงรอวันอันตรธานจากโลกนี้ เสียงเพลงธรณีกันแสง ประสานรับกับเร่งรีเลไร และค่ำคืนอันหนาวเหน็บ ยิ่งสร้างบรรยากาศแห่งความเศร้าโศกเสียใจให้กับมวลมิตรของผู้วายชน ในขณะที่ผู้คนและแขกเรือที่มาร่วมไว้อาลัย ต่างก็ทยอยเดินทางกลับ หลังจากการสวดอภิธรรมคืนสุดท้ายได้สิ้นสุดลง ก่อนที่บ่ายวันพรุ่งนี้จะถึงกำหนดฌาปนกิจศพ จนดึกดื่นค่อนคืนใกล้จะ5 ทุ่ม ลุงใส สัปเหร่อและผู้ดูแลงานฌาปนกิจ จึงได้เดินมาบอกกับทางญาติพี่น้อง ที่ยังนั่งกันอยู่เพียงไม่กี่คนให้กลับบ้านไปเสีย แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเข้ามาใหม่ เพราะที่วัดมีกฎว่าไม่ให้ญาติผู้ตายนั้นอยู่นอนเฝ้าศพ เนื่องจากเคยเกิดปัญหาทรัพย์สินสูญหายอย่างบ่อยครั้ง โดยทางวัดจะจัดการล็อกประตูลงกลอนไม่ให้มีใครเข้าออกได้ บรรดาญาติมิตรจึงจำเป็นต้องแยกย้ายกันกลับไป ตอนนี้เหลือเพียงสัปเหร่อใสกับเจ้าถิ่นเด็กวัด คอยช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ ดูแลสถานที่ให้เรียบร้อย ก่อนจะปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา เหล้าขาวในแก้วนั้นถูกกระดกยกดื่ม ก่อนที่สัปเหร่อใสจะทำหน้าเยเก แล้วจึงหยิบเอากากหมูเจียวในจานนั้นใส่เข้าไปในปากเพื่อเคี้ยวมัน
น่าเสียดายเนอะลุง ยังสาวยังสวยอยู่แท้ๆ ไม่น่ามาตายไวอย่างนี้เลย
เสียงเจ้าถิ่นดังขึ้น พร้อมพูดไปพรางในมือก็ถือแก้วเหล้าพรางสายตามันนั้นก็มองไปที่ศาลาพักศพ ส่วนด้านหน้าของโลงศพที่ลายล้อมตกแต่งด้วยพวงหรีดมากมายนั้น มีภาพของหญิงสาวหน้าตาดีวางตั้งอยู่ ภาพของหญิงสาวนั้นคือมะปรางเด็กสาววัย20ต้นๆ เธอเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี ทั้งเป็นเด็กที่เรียนดีเป็นที่หมายปองของบรรดาหนุ่มๆทั้งบ้านใกล้และบ้านไกล หากแต่ไม่มีใครได้ครอบครองหัวใจของหญิงสาว จนเธอนั้นย้ายไปเรียนต่อที่มหาลัยในกรุงเทพ เจ้าทินยกแก้วเหล้าขาวนั้นกระดกดื่ม ก่อนที่จะแสดงความเสียดายต่อกายสังขาร ที่มันเองก็เคยปรารถนาเช่นกัน ทินเคยได้ข่าวมาจากเพื่อนๆรุ่นเดียวกันว่า มะปรางนั้นเธอเป็นพริตตี้ที่มีชื่อเสียงอยู่ที่กรุงเทพ แต่ไม่คาดคิดว่าเธอจะมาอายุสั้นขนาดนี้ เจ้าทินได้แต่ลำพึงด้วยความเสียดาย
ก็คนมันตายไปแล้ว และมึงก็ไม่ใช่ญาติโกโหติกาอะไรกับเขา จะพูดทำไมมากมายให้กูรำคาญ เอาละมึงไปนอนซะ เดี๋ยวกูจะอยู่เฝ้าศพเอง
เสียงสัปเหร่อใสพูดออกไปพร้อมทำเสียงรำคาญเจ้าทิน ส่วนเจ้าทินก็เห็นว่าดึกมากแล้ว จึงหนีจากไปก่อนที่สัปเหร่อใสจะปิดประตูลงกลอนแล้วนอนอยู่กับศพในศาลา แต่ทันทีที่ประตูนั้นลงกลอนไว้มิดชิด สัปเหร่อเฒ่าก็เดินตรงไปที่โลงศพของมะปรางทันที เพราะไม่ใช่แค่เพียงเจ้าทินเท่านั้นที่ปรารถนาเรือนร่างของสาวมะปราง สัปเหร่อใสก็มีใจใคร่อยากจะเสพสมกับร่างที่นอนอยู่ในโลงนั้นเช่นกัน สัปเหร่อทำหน้ายิ้มกริ่ม ผ่านในตาที่เมามายกระหายกาม ก่อนที่จะลากเอาบันไดมาวางพาดแล้วจัดการแง้มเปิดฝาโลงออก ภายในโลงนั้น มะปรางเธอยังคงสวยสดงดงามไม่ต่างอันใดกับร่างที่นอนนิ่งหลับไหล เกินกว่าที่สัปเหร่อจะห้ามใจด้วยไฟตัณหา สัปเหร่อใส จึงช้อนเอาร่างที่ไร้วิญญาณและอุ้มศพออกมาจากโลงอย่างทุลักทุเล ซึ่ง2 วันก่อนหน้านี้สัปเหร่อเฒ่านั้น พยายามทัดทานกับญาติผู้ตายว่าไม่ต้องใช้โรงเย็นเก็บศพ ด้วยตัวสัปเหร่อใสนั้นได้วางแผนการจะเสพสมกับศพไว้เป็นการล่วงหน้าก่อนแล้ว ร่างที่นอนอยู่บนพื้นด้านหลังโลงนั้นดูแน่นิ่งราวกับเป็นเพียงคนนอนหลับไหล ไม่มีแม้แต่กลิ่นเหม็นใดๆให้รู้สึกน่ารังเกียจ และทันใดนั้นเองที่หน้าต่างฝั่งตรงกันข้ามนั้น ก็ค่อยๆถูกแง้มเปิดออกมาอย่างช้าๆในเงามืดหลังช่องหน้าต่างที่เปิดออกมานั้น ก็ปรากฏแววตาคู่หนึ่ง ที่จ้องเขม็งมองมาที่ตาเฒ่าหื่นกาม เจ้าทินเด็กวัดนั่นเองเจ้าทินมันรู้ดีว่าสัปเหร่อสายนั้นมีแผนการชั่วช้าลามก เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สัปเหร่อเฒ่าจะทำการล่วงละเมิดศพแบบนี้ เพราะเจ้าทินเคยเห็นแกเสพสมกับศพของยายวัย80มาแล้ว มันจึงรู้ดีว่าอย่างไรเสีย คืนนี้สัปเหร่อใสจะต้องทำระยำตำบอนกับศพมะปรางอีกเป็นแน่ ชายหนุ่มแอบดูพฤติกรรมอันวิปริตผิดมนุษย์ของสัปเหร่อเฒ่ามานานแล้ว สัปเหร่อเฒ่าค่อยๆแกะด้ายมัตตสังออกจากมือของศพมะปราง แล้วจัดแจงปลดเปลื้องอาภรณ์ในตัวเธอนั้นออกจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงเรือนร่างเปลือยเปล่าอันขาวใสราวกับกระดาษ ด้วยเลือดฝาดและธาตุไฟในตัวเธอนั้นได้หมดสิ้นแล้ว สัปเหร่อเฒ่าได้แต่ตกตะลึงในความงามของเรือนร่างหญิงสาวที่นอนแน่นิ่งอยู่นั้น ก่อนที่จะลำพึงออกมาว่า
งามจริงๆแม่เอ้ย ช่างงามไร้ที่ติจริงๆ
พูดจบสัปเหร่อเฒ่าก็นั่งลงที่ปลายเท้าของศพ พร้อมกับพนมมือขึ้นว่าคาถาพึมพำ ก่อนที่สัปเหร่อเฒ่านั้นจะโยนเหรียญบาทในมือ ข้ามไปที่ด้านหัวของศพ เมื่อจัดการขอขมาและสะกดดวงวิญญาณแล้วสัปเหร่อเฒ่าจึงทำการปลดเปลื้องผ้าของตัวเองออกจนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าอันล่อนจ้อนเช่นกัน ส่วนชายหนุ่มที่ยืนแอบดูอยู่ด้านนอกหน้าต่างนั้นถึงกับกลืนน้ำลายลงคอ เพราะเรือนร่างของมะปรางที่สวยสดงดงามช่างดูงดงามราวกับไม่ใช่ศพคนตาย รูปร่างของเธอช่างสวยสมส่วนผิวพรรณแม้จะกลายเป็นศพไปแล้วแต่กลับสวยเนียนเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้าน ใบหน้านั้นก็ยังดูงดงามไม่ต่างจากคนเป็น ที่มันเคยแอบหมายตาและปรารถนาเมื่อคราก่อน ก่อนที่สัปเหร่อเฒ่าหัวล้านนั้นจะซุกหน้าของมันจูบลงไปที่ซอกคอของศพมะปราง อย่างไม่มีอาการรังเกียจแต่อย่างใด พรางในมือก็ล้วงจับอวัยวะของศพไปเรื่อย มันซุกไซไต่ลงมาจนถึงด้านล่างก่อนจะทำการสำเร็จความใคร่เข้าสู่ภายในร่างของมะปราง เสียงหอบครวญครางนั้นดังออกมาจากในลำคอของสัปเหร่อเฒ่าอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายเจ้าทินเด็กหนุ่มที่ยืนดูอยู่ทางด้านนอกนั้น ก็ได้แต่ตื่นตะลึงกับการกระทำอันวิปลาสของสัปเหร่อเฒ่า แต่ทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อชายหนุ่มที่แอบดูอยู่นั้น พลางได้ยินเสียงครวญครางดังออกมาจากร่างของศพหญิงสาว พร้อมเจ้าทินก็ผงะถอยออกมาจากหน้าต่างด้วยความตกใจ ก่อนที่จะยื่นหน้ากลับเข้าไปดูใหม่ให้แน่ใจอีกที ด้วยคิดว่าตนนั้นอาจจะหูฝาดขาดสติจากความมึนเมาก็เป็นได้ จากภาพนั้นของสัปเหร่อเฒ่าที่กำลังเสพสมกับศพอย่างรุนแรง พลันจู่ๆศพของมะปรางที่นอนนิ่งอยู่ ก็กลับพลิก หันใบหน้ามาทางชายหนุ่มทันที แล้วใบหน้านั้นก็ลืมตาขึ้นมา เจ้าทินเห็นในตาของศพที่เบิกโพลงนั้น จ้องเขม็งมาที่ตน ราวกับเธอจะรู้ว่าชายหนุ่มกำลังแอบดูอยู่ ส่วนฝ่ายสัปเหร่อเฒ่านั้นก็ยังหลับหูหลับตาเสพสมกับศพต่อไปโดยไม่สนใจต่อสิ่งอื่นใดเลย ก่อนที่ชายหนุ่มจะได้ยินเสียงจากศพครวญครางขึ้นมาอีกครั้ง ปนกับเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยอง เย็นเยือกชวนขนหัวลุก ทันใดนั่นเอง สายตาของทินก็ต้องเบิกกว้างด้วยความตกใจ ที่บนโรงศพด้านหลังของสัปเหร่อเฒ่านั้น เขาเห็นร่างสีดำของหญิงสาวที่กำลังนั่งมองดูสัปเหร่อเฒ่าที่หื่นกามข่มขืนร่างของเธออยู่ เงาสีดำนั้นนั่งอยู่บนโลง ห้อยเท้าแกว่งไปมา เส้นผมนั้นยาวสยายในตานั้นจดจ้องมองดูสัปเหร่อเฒ่าที่กำลังนั่งทำระยำกับเรือนร่างไร้วิญญาณของเธออยู่ พร้อมกับท่าทีของสัปเหร่อไส ก่อนที่ร่างนั้นจะหัวเราะชอบใจ เสียงหัวเราะนั้นดังไปทั่วศาลาพักศพ แต่ดูเหมือนว่าสัปเหร่อเฒ่า จะไม่รับรู้ถึงสิ่งอื่นใดอีกแล้ว นอกจากการเสพกามอย่างบ้าคลั่งก่อนที่มันจะส่งเสียงออกมาเมื่อสำเร็จความใคร่ แล้วร่างสีดำนั้น ที่นั่งห้อยขาอยู่บนโลง ก็ค่อยๆหันมาแสยะยิ้มให้กับเจ้าทิน เพียงเท่านั้นแหละ ชายหนุ่มที่เพิ่งจะได้สติกลับมาก็ร้องลั่นสั่นกลัว เสียงดังขึ้นทันที
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผีหลอก
ก่อนมันจะวิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ฝ่ายสัปเหร่อเฒ่านั้นก็ตกใจ เริ่มได้สติ เมื่อได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายของเจ้าเด็กวัด เพราะมันตกใจเมื่อรู้ว่ามีคนมาเห็นการกระทำของตนเข้า สัปเหร่อเฒ่าจึงลุกพรวดขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเอง ศพของมะปราง ที่นอนนิ่งให้มันข่มขืนอยู่เมื่อสักครู่ ก็คว้าฉุดท่อนแขนของมันเอาไว้ สัปเหร่อเฒ่าถึงกับตกใจร้องเสียงหลง ก่อนที่มันจะพยายามสลัดมือออกจนหลุดออกมาได้ แต่ตัวมันเองก็ล้มลงก้นจ้ำเบ้าจนนอนเจ็บจุกอยู่ที่พื้น พลันร่างของหญิงสาวที่นอนเปลือยเปล่าอยู่นั้นก็ลุกขึ้นมา ศพของมะปรางนั้นแสยะยิ้มให้พร้อมหัวเราะชอบใจกับสัปเหร่อเฒ่า ทันทีที่สัปเหร่อใสนั้นได้สติกลับคืนมันก็กระโจนโยนตัวหนีออกมาทางหน้าต่าง ที่เจ้าทินเคยเปิดทิ้งเอาไว้ แล้วสัปเหร่อ ก็วิ่งออกไปแบบไม่คิดชีวิตทันที ในสภาพที่ตัวนั้นล่อนจ้อนไม่สวมใส่เสื้อผ้า ส่วนเจ้าทินมันวิ่งหนีมานอนคลุมโปงอยู่ที่กุฏิท้ายวัด ในใจมันเพียงแค่จะไปแอบดูเฒ่าใสสมสู่กับศพเพียงเท่านั้น โดยไม่คิดว่าจะไปเจอดีเข้าให้ แต่ทันใดนั้นเองจู่ๆบรรดาหมาวัดนั้นก็พากันเห่าหอนขึ้นอย่างโหยหวนทันที เจ้าทินที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มนั้นถึงกับสะดุ้งเฮือก ก่อนที่เสียงของหมานั้นจะยิ่งดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนมาหยุดอยู่ที่หน้ากุฏิที่มันนอนอยู่ และก่อนจะมีเสียงฝีเท้านั้นก้าวเดินขึ้นบันไดกุฏิ เสียงเหยียบไม้กระดานเริ่มดังสั่น จนตัวเขาก็รู้สึกได้ ของอาการสั่นไหวที่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เจ้าทินนั้นได้แต่นอนนิ่งจนไม่กล้าหายใจ เหงื่อนั้นไหลซึมออกมาเปียกโชกจนท่วมตัว และทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังขึ้นมาจากหลังคาสังกะสีของกุฏิ ราวกับว่ามีใครเดินขึ้นไปเหยียบอยู่ด้านบน เมื่อมองขึ้นไปด้านบน ทินก็เห็นได้ชัดว่า หลังคาสังกะสีนั้นมันยุบยวบลงไปเป็นรอยทางเดิน เพียงเท่านั้น เด็กวัดหนุ่มก็ร้องตะโกนลั่นออกมาด้วยความกลัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผีหลอก
เรียกปลุกหลวงพี่ที่อยู่กุฏิวัดข้างๆให้แตกตื่น รีบลุกขึ้นมาดูทันที พอเช้าวันถัดมาสัปเหร่อเฒ่าก็ถูกแจ้งความจับข้อหาอนาจารข่มขืนศพ เพราะสภาพที่แกทิ้งไว้ในศาลาพักศพนั้น มีข้าวของเละเทะล้มกระจายเกลื่อน ทั้งศพของมะปรางก็ยังเปลือยเปล่าล่อนจ้อนนอนอยู่ที่พื้นกับกองเสื้อผ้าของสัปเหร่อเฒ่าอยู่แบบนั้น ข่าวลือจึงแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านและระแวกใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว ทั้งเรื่องของสัปเหร่อไสข่มขืนศพและทั้งเรื่องของผีมะปรางที่มีความเฮี้ยนเที่ยวไล่หลอกหลอนผู้คน แอดมินขอจบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้และขอขอบคุณที่มาจากเจ็ดป่าช้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ